อ่ะวันนี้พบกับรายการครับ คู่ซี
ซูโม
ซูโม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแปลกเว้ยเฮ้ย
่ เฮ้ยเราอยู่ไหนกันเนี่ย
เนี่ยอยู่ในรถเนี่ยเออ
เอาเหรอ พี่นึกว่าอยู่
อันนี้
ซาฟารีเวิลด์
เอาเหรออันนี้รถเปิดประทุนมันดูลำบากลำบากเลยนะ
นี่เก่งเก่งก้นขมิบก้นอยู่เนี่ย
ขมิบแล้วใช่ป่ะเออขาเขอติดหมดเลยอ่ะอันนี้เราจะมารีวิวคันนี้ป่ะ
ไม่น่าใช่นะไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เปิดตัวเฉยนะโอเคไป
อ่ะเปิดตัวเฉยๆเดี๋ยวคันไหนไปดูกัน
ไปไหนพี่ตั้มจะพาไปดูรีวิวอะไรพี่วันนี้
วันนี้นะครับเรามารีวิวรถยอดนิยม
โอ้โห
อมตะนิรันดร์การ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
พี่ป๊อตอันนี้พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก
อ่ะ อ๋อพี่ป๊อตโอเค
Civic FD คันนี้นี่เองครับนางฟ้า
เอฟดี อีกแล้วซีวิกนางฟ้า
ฉายานางฟ้ารถอมตะ
อ่ามาอีกแล้วไอ้นี้แต่งแต่งแล้ววันก่อนคันขาว
นิรันดร์การ อ่าอ่าอ่า
เนาะวันนี้สี
ยังไม่ทันโพสต์ขายเลย
ไปแล้วไปอีกแล้วแต่แต่มีมาใหม่มีมาใหม่เออปีอะไรครับพี่ตั้ม
ไปแล้ว ขายดีจริงๆนะครับ body นี้ใช่ใช่ใช่ คันนี้ปีสองพันสิบเอ็ดเลยครับพี่น้องใช่ใช่
สิบเอ็ดแล้ว สิบเอ็ดนี่เป็นไฟท้ายแปดเหลี่ยมแล้วเนาะแปดเหลี่ยมแล้ว
แปดเหลี่ยมแล้วใช่ครับจริงๆมันแปดเหลี่ยมตั้งแต่ปีศูนย์เก้าแล้ว
เอออันนี้พี่ตั้มเอารถเข้ามาคือเซตทรงอีกแล้วจัดทรงอีกแล้ว
ใช่ เซ็ตนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย clean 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 clean
ซิ่งนิดหน่อย ใช่ใช่เน้นเน้นแบบเรียบเรียบเรียบดูดีหน่อยคันนี้มีมีล้อซี
อ่า ล้อสี่ยี่แปด
ยี่สิบแปด
อ่า
อ่า
ยางใหม่กิฟ
มาดูข้างในกันครับนี่
อ่าฮะ อ่ามาภายในอันนี้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้แล้ว
ใช่ครับ
เบาะหนังให้แล้วเนาะ
เป็นหนังเทาได้เทาเลยครับ
อ่าปีหนึ่งหนึ่งนี่
ตัวนี้ตัว S ครับ พี่การ์ดตัวนี้ตัว
อ๋อตัว S ใช่ไหม
S ใช่ใช่ตัว E เนี่ย แอร์ตรงนี้มันจะเป็นแอร์ดิจิตอลเนาะ
อ๋อ
ตรงนี้มันเป็นอนาล็อก
อ่าฮะ
อ่าแต่ว่าพอเป็นแปดเหลี่ยมแล้วเนี่ยมันจะมีพวงมาลัย multi หมดแล้ว
อ่าฮะ
นะ
โอเค
อ่าโอเค
ถือว่าสภาพใหม่มากนะพี่นะ
นี่ครับ กริปเลย
กิฟเลย
ไม่อยู่แสนกว่าเองคันนี้
อ่าต่างจากคันขาวเนาะคันขาวนี่คือ
ใช่ แต่งเต็ม
แต่งเต็มอันนี้เซ็ตแบบเบาๆเบาๆ
ซิ่ง อันนี้เป็นแบบว่าเออรถบ้านใช่ครับใช่ใช่ใช่
หล่อนิดๆอ่าเหมือนรถบ้านเอ๊ะรถบ้านมันก็ต้องมีที่นอนมีห้องน้ำใช่ไหมอันนี้มีไหม
อ่า เออมีมีห้องน้ำด้วย
มีห้องน้ำแบบปั๊มแบบปั๊ม
ใช่ครับ เอามีขวดอยู่ขวดหนึ่งครับเข้าเมื่อไหร่ก็ได้
อ่าฮะ โอ้
เข้าที่ไหนก็ได้
มาดูท้ายรถมากดีกว่าอ่าอันนี้แปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอย่างที่บอกไป่เนาะสเกิร์ตไม่มีนะครับมีชุดแต่งสเกิร์ตข้างล่างนะครับ
แปดเหลี่ยมครับ ใช clean clean เลย ใช่ครับ จุดเด่นคันนี้ก็คือราคาเบามาก
เบามาก
เนาะ สุดๆเลย
ราคาหรือนุ่นพี่เราบอกเลยทุกคันที่เข้ามาเราเราจัดทรงให้แต่งให้ของแถมมี
คุ้มนะ ปรับสภาพให้จนคุณ
นะครับโปรโมชั่นมี
ใช่ครับ
แต่ทุกอย่างราคาจะเบาผ่อนเบานะครับ
ถูก ใช่ใช่
เหมือนตัวผมอะเบาเบา
นี่เบาหวิว
เบาไหม
ผิวไหวเหมือนสายน้ำหรือเปล่า
เอ้ยแล้วตอกแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
คนรู้อายุเลย
อ่ามาดูข้างข้างนี้มันดีกว่า
อ่า
ถือว่า clean ถือว่า
เป็นไง
clean ดูเบาะหลังมั่ง
ดูครับดูสภาพเบาะหลังกัน
นะครับเอฟดีก็รู้กันอยู่แล้วนะครับภายในค่อนข้างกว้าง
อืม
นะครับตอนสองนั่งสบายมากนะครับ
เบาะเบาะหนังสีเทา
ห้องเครื่องพี่ตั้มสตาร์ทดูห้องเครื่องบ้างดีกว่าเนาะ โอ้ย
พี่ปอนมอง
<laughs> พี่ไม่ตอบ
พี่ปอน หมางง
ตกใจ หมา หมาเหล่ด้วยไม่ลุกด้วย
เป็นไงครับห้องเครื่องพี่การ์ด
กิฟเลยพี่ เงาแวบอันนี้อันนี้คือ
สะอาดสุดๆดูสิเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบเลยเนี่ยครับสีเดิมๆเลยครับ
ใช่เราปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว เออ
สติ๊กกงสติ๊กเกอร์
สปาให้ครบ
โอ้โห
นะครับสำหรับปีนี้ปีหนึ่งหนึ่งแล้วพี่เนาะกับสภาพนี้ผมถือว่าเยี่ยมแล้วล่ะนะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม ใช่ไหมครับ อือ
เนาะพี่ตั้ม
ครับผม
นางฟ้าคันนี้ราคาเป็นไงบ้างครับพี่
ราคานะครับต้องบอกว่าค่าตัวเขาอยู่ประมาณ สามแสน หน่อยๆก็คือ
ฮะ
สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน
เอ้ย
ถูกไหม
ถูก ขออีกพี่ขออีกสำหรับลูกค้าซูโม่คาร์เลย
เอางี้ ลดไปเลย สองหมื่น
สองหมื่น
สามสองเก้า ครับ
ไม่พอครับพี่สงกรานต์แล้วปีใหม่ไทยแล้วขออีกครับพี่
สามต้นยังไม่พออีกเหรอ
ไม่พอฮะสำหรับลูกค้าซูโม่
เอางี้ สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้เลย
อ่า
สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน พอไหม
สองจริงเหรอขายจริงเหรอราคานี้
จริง
เบายิ่งกว่านุ่น
ให้เฉพาะคนที่แคปหน้าจอมาแล้วก็ส่งคอมเมนต์มานะครับ
อ่าคนสนใจจริงๆให้เลย
ใช่ครับไม่ถึงสามแสนเนี่ยบอกเลยว่าอยากให้พี่น้องได้นางฟ้าไปใช้ช่วงสงกรานต์
นะครับ อ่า อืม
นะฮะ
แถมโปรโมชั่นเนาะฟรีค่าจัดค่าโอน
ลองดู ใช่ครับ
ภาษีพรบ
แล้วก็
บัตรน้ำมัน
บัตรน้ำมันใช่
มูลค่าไม่เกิน หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทสูงสุดใช่ครับ
นะครับให้อีกนะครับไม่เก็บอะไรออกรถศูนย์บาท
ใช่ครับ ฟรี ศูนย์บาท
ศูนย์บาทจัดไฟแนนซ์ให้ฟรี
ใช่ครับ
วิ่งทั่วไทยส่งทั่วไทย
โอ้โห
เออ
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่ วันก่อนขับไปส่งปัตตานีมา
จริงเหรอ
ใช่ผมไปเองด้วยคือลูกค้าเนี่ยอยากรับด่วนนะครับรับยังไงเราจัดส่งให้เลย
ไม่ต้องห่วง ครับ โอเคส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ
นะครับ เอ่อทำตามความต้องการของลูกค้าทั้งหมดนะครับไงฝาก
โอเค โอ้สบายมากเลย
Civic นางฟ้าเอฟ
ฝากเอฟ
ดีคันนี้ด้วยกัน
ดีคันนี้ไว้ด้วยนะครับ
นะครับกับราคาโคตรเบา
สองเก้าแปด
เบายิ่งกว่านุ่น
สองเก้า
เออ แปดเท่านั้นเนาะผ่อน ห้าหกพันนะครับยังไงทักมานะครับแคปหน้าจอมาหรือใครดูคลิปนี้ก็ทักคอมเมนต์มาแล้วกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่องคู่สีซูโม่ด้วยกันวันนี้ลาไปก่อน
อ่ะ ไปก่อนคร
นะครับคัรับ
บบ๊ายบาย
เดี๋ยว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 ดูคันหน้าดีกว่าพี่ตั้ม
อะไร
เนาะคลิปหน้าคลิปหน้าคันนี้เลยเพิ่งมาเพิ่งมา
สดสดร้อนๆยังไม่ได้ล้างเลย <laughs> ไม่ใช่
เออ ใช่มีไม้เซลฟี่ อ๋อไม่ใช่เอ้ยลำโพง
เออไม่ใช่
ไม่ใช่
ที่ติดกล้องถ่ายรูปครับ
อ๋ออ๋อไม่ใช่นะคลิปหน้าคลิปหน้าไปไปไปดีกว่า
อ๋อไม่ใช่ ไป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 
หิวข้าวหิวข้าว